สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมถอนเงินได้ครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะสาธิตนะครับขั้นตอนวิธีการถอนเงินให้ดูนะครับว่าวิธีการถอนเนี่ยทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Truemoney Wallet นะครับการทำเงินนะครับทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับใครสนใจดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับถอนเงินได้ครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับทำได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับใครที่กำลังมองหาช่องทางในการทำเงินออนไลน์เนี่ยดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปนะครับที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยก็ดูได้ในคลิปนี้เลยการดาวน์โหลดนะครับก็ดูในคลิปนะจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาตามชื่อแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับผมก็ให้เพื่อนๆเนี่ยค้นหาชื่อตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะส่วนลิงก์การดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยการดาวน์โหลดเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีทั้ง Android และก็ iOS เลยใครที่เคยสมัครไปแล้วเนี่ยก็ยังเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะส่วนใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับก็จะมีวิธีการสมัครแนบไปให้ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนั่นเองสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยนะครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในส่วนของการใช้งานแต่ละเมนูกันเลยว่าการใช้งานเนี่ยต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะมีรายได้เข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ด้านบนกันก่อนเลยนะครับตรงนี้นะสำหรับตัวคะแนนด้านบนซ้ายมือนะครับจะเป็นคะแนนที่เราได้รับจากการใช้งานภายในแอปแล้วเราเอาคะแนนตรงนี้เนี่ยไปแลกเป็นของรางวัล Truemoney Wallet นั่นเองส่วนด้านขวามือเนี่ยจะมีทั้งหมดสามเมนูนะครับด้านบนขวามือเลยเริ่มจากเมนูที่หนึ่งเมนูที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนทำรายได้ในการเชิญเพื่อนตรงนี้ทุกคนมีสิทธิ์ในการเชิญเหมือนกันทุกคนทำได้เหมือนกันอยู่ที่ความถนัดความสามารถของตัวเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำการเชิญนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีรายได้มีคะแนนเพิ่มขึ้นนั่นเองแล้ววิธีการเชิญทำอย่างไรอ่ะตรงนี้นะครับเขาเขียนบอกรหัสอ้างอิงนะครับจะเป็นรูปเหมือนจรวดเนาะเราก็กดส่งได้เลยเป็นการส่งเมสเสจนะครับก็จะมีช่องทางออนไลน์ในมือถือของเราเนี่ยเด้งขึ้นมาให้เราแชร์ออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็น X หรือว่า Twitter Facebook Messenger Telegram ถ้าเรามีเนาะอีเมล Instagram ไลน์ นะครับหรือถ้าเราอยากจะได้รับเป็นลิงก์นะครับเพื่อที่จะเอาไปโพสต์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยเราก็ส่งเข้าไปในแชทไลน์หรือว่าแชท Messenger ก่อนนะครับส่งเข้าไปเป็นลิงก์เป็นข้อความเนี่ยเราก็ไปคัดลอกออกมาได้นะครับส่วนใครที่ต้องการทำเป็นคลิปวิดีโอแนะนำนะครับอย่างเช่นที่ผมทำลงใน YouTube เนาะเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถไปทำกันได้เหมือนกันเลยลงใน YouTube ลงในแฟนเพจ Facebook ลงในคลิปเรียวลงใน TikTok หรือว่า ลงใน Instagram Twitter ก็สามารถนำไปลงได้ ช่องทางการลงเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับ อยู่ที่เทคนิคความสามารถของตัวเราเองว่าเราจะนำเสนอแนะนำด้วยรูปแบบวิธีไหนแค่นั้นเลย ส่วนคะแนนที่เราจะได้รับนะครับเขาจะมีอธิบายไว้ด้านล่างตรงนี้เลยจากการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนาะเราสามารถรับคะแนนได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น คะแนนต่อเพื่อน หนึ่ง คนนะครับแล้วก็จะรับได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนั่นเอง ในส่วนของรายได้ หนึ่งหมื่น เนี่ยมันจะรวบรวมไว้ให้เราตรงนี้เนาะมันจะยังไม่ได้ให้เราทันทีคะแนนที่เราจะได้รับทันทีจากการเชิญเพื่อนเนี่ยจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนนทันทีจากการเชิญเพื่อนนะครับหลังจากที่เราเชิญเพื่อนไปแล้วนะครับมีคนสมัครมีคนเข้าใช้งานเนี่ยจะต้องมีการเข้าร่วมโครงการนะครับแล้วก็การเข้าร่วมการสำรวจนะถึงจะได้รับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมจากเพื่อนนั่นเองนะครับต่อไปเมนูที่สองก็จะเป็นในส่วนของบัตรกำนัลบัตรกำนัลเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแลกเงินรางวัลของรางวัลต่างๆนะครับอย่างเช่น เอ ไอ เอส GrabMart Truemoney Wallet นะครับในการแลกของรางวัลต่างๆนะครับเงื่อนไขก็คือเราจะต้องมีคะแนนให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดหรือว่าระบุไว้ต่อรายการนั่นเองนะครับไม่จำเป็นต้องไปเชิญเพื่อนหรือว่าแนะนำเพื่อนก่อนนะครับเราจะต้องมีตามรายการที่เขากำหนดเลยอย่างเช่นตัวอย่าง Truemoney Wallet ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการแลกรางวัลให้ดูเนาะคะแนนของผมมีอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนเดี๋ยวผมให้ดูที่การตั้งค่าก่อนการตั้งค่าเนี่ยก็จะเป็นการบัญชีประวัติการซื้อติดต่อข้อกำหนดและก็นโยบายต่างๆเรามาดูที่ประวัติการซื้อครั้งล่าสุดที่ผมซื้อไปหรือว่าทำการแลกไปเนาะผมได้ทำการแลกไปครั้งล่าสุดเนี่ยตั้งแต่วันที่เจ็ดเดือนเก้านะทุกคนเจ็ดเดือนเก้านะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะจากที่เราแลกมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราย้อนกลับมานะครับเรามากดที่เมนูที่สองนะครับผมแล้วเราก็มากดที่รายการที่เราต้องการแลกได้เลยรายการที่เราต้องการแลกเนี่ยเป็น Truemoney Wallet นะตรงคำว่าผู้รับเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยเป็นภาษาไทยเนาะใส่อีเมลของคุณในการรับรางวัลตรงนี้ห้ามใส่เบอร์ Wallet นะห้ามใส่เบอร์นะครับให้เราใส่เป็นอีเมลนะอันนี้ห้ามใส่ถ้าคุณใส่เบอร์ไปเนี่ยมันจะไม่ได้รับเงินนะครับมันจะไม่ผ่านด้วยเขาบอกให้เราใส่อีเมลเราต้องใส่อีเมลอีเมลไหนก็ได้ที่เราสามารถตรวจสอบหรือว่าเข้าไปดูของรางวัลในอีเมลของเราได้นั่นเองแล้วก็ใส่ลงไปอ่าโอเคนะครับพอเราใส่อีเมลของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ตรวจสอบอีเมลของเรานิดนึงว่าไม่มีอีเมลตัวไหนที่มันผิดหรือว่าตกหล่นนะครับแล้วก็กดซื้อด้านล่างได้เลยพอเรากดซื้อเสร็จก็กดบันทึกข้อมูลสำรองนะครับกดซื้อได้เลยนะกดซื้อไปแบบนี้นะครับถ้าคะแนนของเรายังเหลือเราก็ยังซื้อต่อได้เลยนะครับเขาไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งในการแลกต่อวันนะอีเมลเนี่ยก็แนะนำให้เราคัดลอกไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับแล้วก็กดวางไปนะครับไม่ต้องพิมพ์ซ้ำเนาะเดี๋ยวมันจะผิดนะครับอันนี้เป็นเทคนิคในการแลกเนาะผมก็จะแลกทั้งหมดสามรายการนะครับเป็นสามร้อยบาทนะทุกคนก็กดซื้อได้เลยนะครับกดซื้อตรงนี้นะครับเรียบร้อยในการแลกรางวัลต่อไปเรามาดูที่การตั้งค่านะครับและเราก็มากดที่ประวัติการซื้อตรงนี้เลยสำหรับประวัติการซื้อเนี่ยมันก็จะขึ้นโชว์รายการที่เราทำการแลกไปล่าสุดนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเก้าเนาะอันนี้คือที่ผมกดแลกไปเมื่อกี้สามรายการนะครับนี่เลยนะอยู่ที่คำว่าขอนะสถานะนะครับมันก็จะขึ้นคำว่าขอแบบนี้อยู่ระหว่างรอดำเนินการนะครับหากมันทำการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นความสำเร็จเป็นตัวหนังสือสีเขียวแบบนี้พอมันขึ้นเป็นความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการเติมเงินนะครับก็ให้เรากดดูบัตรกำนัลตรงนี้เลยก็ได้นะหรือว่าเราจะกดผ่านอีเมลของเราก็ได้นะครับอ่ะกดดูบัตรกำนัลแบบนี้เลยพอเรากดดูบัตรกำนัลเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นของรางวัล True Money Wallet ของเราขึ้นมาแบบนี้แล้วก็จะมีปุ่มเติมเงินตรงนี้นะครับแล้วเราก็ใส่เบอร์ของ Wallet นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินแค่นั้นเลยครับมูลค่ารางวัลหนึ่งร้อยบาทแบบนี้เลยนะต่อไปวิธีการใช้งานนะครับในการทำรายได้ของแอปนี้เนี่ยจะมีสองแบบนะครับหนึ่งคือการตอบแบบสำรวจหรือว่าทำแบบสอบถามในการรับคะแนนนั่นเองนะครับที่เป็นหัวข้อแบบสำรวจแบบนี้เนี่ยเราสามารถกดเข้าไปทำได้เลยแบบที่สองก็จะเป็นในส่วนของการตอบโครงการนะครับห้าสิบคะแนนมันจะเขียนคำว่าโครงการเนาะแล้วก็สามารถกดตรงลูกศรเข้าไปตอบข้อมูลได้กรุณาอธิบายรูปภาพให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้รูปภาพนี้มีชื่อว่าอะไรอะโวคาโดนะครับก็ให้เราพิมพ์ลงไปในช่องนี้ในการตอบนะครับมันจะเป็นการตอบโดยการใช้ภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็พิมพ์ลงไปนะครับถ้าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับก็ไปที่ Google แปลภาษาจากนั้นนะครับก็เขียนเป็นภาษาไทยแล้วก็คัดลอกภาษาอังกฤษมาว่ามันคืออะไรแค่นั้นเลยนะครับเราก็จะได้รับห้าสิบคะแนนถ้าเราอยากได้เพิ่มเติมก็ต้องเป็นการทำแบบสำรวจนะครับแล้วก็การแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองก็ประมาณนี้นะครับในการใช้งานแล้วก็การถอนเงินใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ